พูดได้เลยว่าพายุลูกนี้แรงมากเส้นทางชัดเจนพุ่งเป้าไทยเต็มๆโดยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศประจำวันกันก่อนนะครับรวมถึงการพยากรณ์เส้นทางของพายุและการพยากรณ์ฝน7วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับในด้านของการพยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงไทยทางตอนบนแล้วทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนน้อยลงในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้และอ่าวไทยลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองจะมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนตกสะสมไว้ด้วยในระยะนี้เป็นไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านมีฝนตกฟ้าคะนองกันไหมบริเวณพื้นที่ไหนฝนเริ่มหยุดตกกันแล้วบ้างมีอากาศครึ้มมีเมฆมากหรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังมีฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าแลบก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับแอดมินขอฝากช่องเตือนภัยพิบัติไว้ด้วยนะครับผมในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ฝนลดลงในทุกภาคยกเว้นบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนยังมากอยู่ที่ 60% ของพื้นที่รองลงมาฝน 30% ของพื้นที่ที่ภาคเหนือ และฝน 20% ของพื้นที่ที่ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงฝน 10% ของพื้นที่ที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนจะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดไหนบ้างเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับในขณะนี้บริเวณภาคเหนือในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และเชียงรายโดยจะเน้นฝั่งตะวันตกของภาคนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียสลมที่พัดลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านของการพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ฝนฟ้าคะนองลดลงเช่นกันนะครับเหลือ 10% ของพื้นที่ส่วนมากอาจจะมีได้เล็กน้อยที่บริเวณจังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษอุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านของการพยากรณ์อากาศภาคกลางในวันนี้ฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ 20% ของพื้นที่ส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียสลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนในด้านของภาคตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ในด้านของการพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ในด้านของการพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 20-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ในด้านของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะมีได้เข้ามาในบางเขตบางพื้นที่ ประมาณ 10% ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านของการคาดการณ์พยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้า 24-30 ตุลาคมดังนี้ 24-27 ตุลาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีฝนลดลงนะครับ ในช่วงวันที่ 28-30 ตุลาคม ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนระลอกใหม่ จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ จะทำให้บริเวณประเทศไทยทางตอนบน มีฝนฟ้าคะนองในระยะแรกสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดเข้ามาปกคลุมภาคใต้รวมถึงบริเวณอ่าวไทย โดยตลอดทั้งช่วงทำให้บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องและจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่อันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นอีกและคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนล่างในช่วงวันที่ 27-28 ตุลาคมขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นส่วนพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยภาคใต้ขอให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากขึ้นได้ในช่วงวันที่ 28 จนถึง 29 ตุลาคม ในด้านของการพยากรณ์อากาศภาคเหนือ 24-28 ตุลาคมดังนี้ 24-28 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองจะลดลงและ 10-20% ของพื้นที่ หลังจากนั้น 29-30 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 40-60% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านของการพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 24-27 ตุลาคม ที่ฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ 10-20% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 20-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-34 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้น 28 จนถึง 30 ตุลาคม จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 40-60% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านของการพยากรณ์อากาศภาคกลาง 24-27 ตุลาคม จะมีฝนตกฟ้าคะนองลดลงเหลือ 10-20% ของพื้นที่ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 28 จนถึง 30 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 40-60% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่เข้ามานะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 20-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านของการพยากรณ์อากาศภาคตะวันออก 24-27 ตุลาคมดังนี้ 24-27 ตุลาคม จะมีฝนตกฟ้าคะนอง 10-20% ของพื้นที่ หลังจากนั้น 28-30 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ในด้านของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ในด้านของการพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 40-60% ของพื้นที่ โดยตลอดทั้งช่วงจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียส ในด้านของการพยากรณ์อากาศ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล 24-27 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ 10-20% ของพื้นที่ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 28-30 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นเล็กน้อย เป็น 30-40% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปนะครับจะเป็นภารกิจการติดตาม เส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำ 99W ที่นะครับในอีกไม่ช้านี้จะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุโซนร้อนยาโตะ ซึ่งนะครับหย่อม 99W ในขณะนี้พิกัดอยู่ที่ละติจูด 10.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 117.8 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆนะครับ โดยเคลื่อนตัวเลียบบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง โดยในขณะนี้อยู่บริเวณด้านตะวันตกของฟิลิปปินส์ทางตอนล่าง L1005 โดยนะครับคาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนล่าง ในช่วงรุ่งสางของวันที่ 27 ตุลาคม L1002 ที่บริเวณระหว่างเมืองกวีเยินและเมืองยาจางประเทศเวียดนาม โดยจะส่งผลกระทบทำให้บริเวณประเทศเวียดนามมีฝนตกหนักเข้ามาก่อนในช่วงวันที่ 26 ต่อวันที่ 27 ตุลาคม และหลังจากนั้นในด้านของกลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวไปทั่วบริเวณประเทศเวียดนาม ตั้งแต่เวียดนามทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง รวมถึงกัมพูชาด้านตะวันออก และบริเวณประเทศลาวทางตอนล่าง และหลังจากนั้นจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศกัมพูชาด้านตะวันออก ประเทศลาวทางตอนล่าง และนะครับจะทำให้มีฝนตกหนักเข้ามาจนถึงหนักมากที่บริเวณประเทศลาวทางตอนล่าง กัมพูชาด้านตะวันออก และหลังจากนั้นกลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวทั่วบริเวณประเทศกัมพูชา รวมถึงประเทศลาวทางตอนล่าง และคาดว่าจะเริ่มส่งผลกระทบทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีฝนเข้ามาก่อนในช่วงเย็นคืนของวันที่ 27 ตุลาคม หลังจากเวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและหลังจากนั้นก จะมีลักษณะของกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักและหนักมากบริเวณพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญอุบลราชธานีรวมถึงบริเวณจังหวัดศรีสะเกษนะครับในด้านของตัวพายุยาโตะจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยบริเวณอำเภอนาจรวยและอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงประมาณ 4 นาฬิกาของวันที่ 28 ตุลาคม หลังจากนั้นด้านของตัวพายุจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษและเคลื่อนตัวไปที่บริเวณอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษโดยนะครับจะส่งผลทำให้ ประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ลงมาเลยนะครับที่บริเวณจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรมหาสารคามศรีสะเกษอุบลราชธานีรวมถึงบริเวณจังหวัดสุรินทร์หลังจากนั้นเวลาประมาณ 14 นาฬิกากลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวทั่วบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับรวมถึงในบางส่วนจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกจะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยมีฝนปานกลางถึงหนักและหนักมาก หลังจากนั้นในด้านของตัวกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวจากบริเวณอีสานทางตอนล่างเข้าสู่อีสานทางตอนกลางและอีสานทางตอนบนในช่วงประมาณ 1 นาฬิกาของวันที่ 29 ตุลาคม และนะครับกลุ่มฝนจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในด้านของบริเวณภาคเหนือทางตอนล่างและในบางส่วนยังคงปกคลุมบริเวณอีสานฝั่งตะวันตก 30 ตุลาคมในด้านของกลุ่มฝนจะมีลักษณะของการกระจายทั่วบริเวณประเทศไทยบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนกลางถึงตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้จะทำให้ในหลายพื้นที่มีสภาพอากาศมืดครึ้มและจะมีฝนรินดินปรอยๆฝนปานกลางฝนหนักในหลายพื้นที่เลยนะครับในวันที่ 30 ตุลาคม 31 ตุลาคมกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักและหนักมากจะเน้นอีสานทางตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ส่วนกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางจะเน้นบริเวณภาคเหนือรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนนะครับหลังจากนั้นในช่วงดึกคืนของวันที่ 31 ตุลาคมในด้านของกลุ่มฝนจะเน้นเป็นกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักเคลื่อนที่เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือรวมถึงบริเวณภาคกลาง 1 พฤศจิกายนในด้านของกลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นบริเวณอีสานทางตอนบนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้เฉพาะบริเวณภาคใต้ทางตอนกลางฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักเข้ามานะครับหลังจากนั้นในวันที่ 2 พฤศจิกายนกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคเหนือทางตอนบนฝั่งตะวันตกรวมถึงนะครับในบางส่วนจะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณภาคใต้ตั้งแต่ภาคใต้ทางตอนบนจนถึงตอนล่างขอให้เตรียมตัวรับมือนะครับในด้านของฝนที่จะเข้ามา ส่วนในด้านของลมหนาวนะครับ ในวันนี้ 24 ตุลาคม จนถึงในช่วงวันที่ 2 พฤศจิกายน ในด้านของลมหนาวก็จะปนเปี้ยนวนเวียนอยู่นะครับ ที่บริเวณภาคเหนือทางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนอย่างต่อเนื่อง จะทำให้บริเวณดังกล่าว มีอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง และบริเวณภาคใต้ ก็จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นในบางช่วงในบางวันเข้ามานะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน และเตรียมตัวรับมือในด้านของพายุที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย รวมถึงอากาศหนาวเย็นที่จะได้สัมผัสนะครับ กับบริเวณประเทศไทยระยะต่อไป ขอบคุณครับ
เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร